สรุป
กี่โมง
ไอ้เฉินไอ้หนุ่มมาแล้วนะเฉิน
ไหนหนบน้องไหน
อยู่ที่จกแคปกับกูเนี่ยให้เอาไปหาไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวกูรอแรงกันเลยเพื่อน ไอ้มัดปะมัด เดี๋ยววะ
พี่
มาพาพี่เฉินไปพารถหน่อยแป๊บเดียวพี่จะพาอูรุมาให้น้องใช้
พี่เฉินเรายื่นเหรอเรายื่นตีเหรอ
โทษครับโทษขอโทษครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปัด
อะไรนะ
แล้วยื่นตีเหรอพี่
ยื่นตีครับตีอาราชีเราจะซ้อม AD เขียวนิดหน่อย
อ๋อ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เมื่อกี้นะที่น้องโทรมาบอกว่าใช่ดูไว้ยื่นไหมผมก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่
บอกว่าไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเขานัดกับเรา
ใช่บอกเขาได้เลยเรายื่นไม่เยอะเรายื่นแค่ 3M เราอยากไอ้นี่เฉยแต่ว่า เราอยากเล่นแบบไอ้นี่เฉยๆบอมไป
ผมบอกเขาเลยนะ
บอกเขาเลยบอกเลยเขาแล้วแต่เขาเลยเขาจะเล่นไม่เล่น
การยื่นแบบพามัน
ลองถาม GC ดิลองถาม GC ดิ
ว่าเขาบอกผมว่าเรามีนัดวันกับเขาอยู่แล้ว ฮัลโหลพี่
บอกว่าอันนี้มันเป็นช็อตหมาในบอกหมาดำหมาดำมันไอ้นี่หมาดำมันสิง
พี่เฉินบอกว่า
หมาดำมันสิงหมาดำมันสิง
เขายื่นพี่ดำเขามายื่น
ใช่ใช่
เขาบอกว่าจะเล่นด้วยคือจะปัดหรือจะเล่นก็ได้อันนี้โทรมาบอกไว้ก่อน
แล้วแต่เขาสะดวกเลยบอกเรายื่นแค่ 3M
เลย
โอ้โห เฮ้ยเขาเล่นว่ะ
พร้อมลั่น
เขาเล่นเขาพร้อมลั่นเขาพร้อมลั่นไอ้มัดคุยกับน้องมาแล้วเขาพร้อมลั่น
โอเค
โอเคมัด skill ไป
เจอบ้าน
ตีเริ่มตีกี่โมงเที่ยงคืนเหรอ
3 ทุ่ม 26 3 ทุ่ม 26ไอ้หลงระหว่างที่ยังรอ cooldown เนี่ยมันจะเปลี่ยนคนเข้าแก๊งได้นะกูให้ดำมันไอ้นี่มาแล้วนะไอ้ดำมัน confirm แล้วนะว่าเปลี่ยนได้นะมันถามมันทำประจำนะมันบอก ถ้ามึงจะเอามาลองถ้ามึงจะเอาน้องมาลอง
มันว่างไม่ได้
ได้ลองนะ ฮัลโหลครับซิลิน
ใช้งาน EMP ปกติใช่ไหมคะ
ใช้งาน EMP ปกติเลยจ้า
กูจะไปอาบน้ำอยู่แล้วไอ้สัส
ขอบคุณครับ
3 ทุ่มกว่าเหนียวอีกชั่วโมงนึงเหนียว กูไปอาบน้ำไหนอะชั่วโมงนึงไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแหวนไอ้เหี้ยแหวนปากมึงอะบอกว่า ไอ้เหี้ยแหวนบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนวอตีดีกว่า เปลี่ยนเสร็จปุ๊บตีเลยคุย
ผมรู้อยู่แล้วไงมีพี่ดำไม่มีเหงาผมบอกกันนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยแหวนมันอยู่ดี
เปิด EMP ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยแหวนอยู่ดีพูดบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนวอตีดีกว่า airdrop แล้ว
ตรงนี้ดอกบ้านก็เปลี่ยนนี่หว่า
แต่เจอเอ็กซ์ข้างไหนเฮียเอ้ยแต่อานาชีก็น่าอยู่พี่อานาชีแก๊งใหม่ไปแล้ว
อยู่ ไอ้มันเป็นแบบพี่ดำเว้ยพี่ดำ
มึงเอามาใส่ มันต้องอยู่ด้วยเหรอวะ
ดูออกแล้ว
กูคิดว่าต้องอยู่มั้งเพื่อนน่าต้องอยู่ปะ
มีคนขายอยู่นะพี่ก๊อต 1.7 อ่ะ
ทั้งใส่แฟชั่นเล่นนะครับผมทุกคน
แฟชั่นด้วยเนาะ
ด้วยเด้อ
เรื่องโดนตบ
แต่กูยังไม่อยากเข้ากูอยาก
ไม่ได้หลงไม่ได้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 งั้นไม่เป็นไรก็รอเจอมันถ้ามันจะไม่มีแววได้ตีก็เราก็เล่นอย่างนี้แหละ
เรื่องนั้นนะที่กูคุยกับมึงเมื่อเช้าเพื่อน
โอเคโอเคได้งั้นกูเห็นด้วยเอาเป็นว่างั้นก็รอเพื่อนก็รอ
คนนี้เล่นได้พี่ เอาอยู่แล้ว
เล่นเท่านี้แหละก็เล่นเท่าที่เรามีนี่แหละ
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
คุณรั่วเลย อยู่ดีแมนพูดบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนวอตีดีกว่าวันนี้วอตีอยู่ครบเลย
แสดงว่าพวกมึงอยาก warm ไอ้นี่จริงๆนี่หว่าอยาก warm AED เขียวกันจริงนี่หว่า เอ้ยไอ้งั้นขอคนช่วยครับ AED เขียวนะครับไม่พอแน่มาหนมขึ้นอูรถพี่เฉินหนมใช่วันนี้ใช้เขียวเพื่อนวันนี้ใช้เขียว
คนเยอะมาก
หนมขึ้นรถมา
พี่ไปที่บ้านเลย
ได้ก็เจอกันที่บ้านนะให้ไปรถพี่ไหมรถพี่ว่างสองนะ
ไปพี่
ไปพี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยว่างสอง ก๊อตเจอกันบ้านนะก๊อต
ได้พี่ได้4 5 4 1 2
ว่างหนึ่งนะรถพี่เฉินว่างหนึ่ง ไม่ทำอะไรมันถูทำไมน่ะเลขออกหมดแล้วเฟ่น้อง
ขึ้นไม่ได้พี่ชาย
ขึ้นได้ขึ้นมาสิ เอาไปเอาปลดล็อกให้เอากูไม่ได้ล็อกเมื่อกี้ไม่ได้ล็อก
ครับพี่ใครมีปัญหาครับพี่
ได้ละ
ไอ้น้องมันลวนนิดหน่อย
กายใจเย็นกาย
ขอโทษครับ ที่เมื่อกี้ประกาศขึ้นอ่ะไฟบ้านผมดับเลยแบบพรึบเลยเมื่อกี้
อุ้ยเน็ตหลุดไปแล้ว
พี่ขึ้นได้ไหมพี่มัด
พี่เฉินแล้วพี่มันมีผีในรถไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคันอื่น
พี่มัดผมเปลี่ยนที่นั่งแล้ว
เปลี่ยนได้แล้วคือได้เอาใหม่ดิ
ผมเปลี่ยนที่นั่งให้แล้ว
มันจะมีผียังไงวะ
บอกพี่แล้ว
เฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะเมื่อวานที่ไอ้โจอุ้มคนตายวะ
ผีในรถพี่
ไม่เพราะมัน cast ด้วยไงแล้วมันเป็นศพ cast ด้วยไง
ไปเดินมาบ้านไม่รู้เรื่องเลย
เขียนจับ
พูดถึงเรื่องตีบอกไป
หนม
ตีเหรอพี่
หนมน้องชายสรุปไอ้ meeting ต้องให้พี่โทรบอกให้ไหมคุยให้ไหม แล้วที่เองจะไปพร้อมพวกพี่อย่างเงี้ยเอาไหม
ผมคุยแล้วพ่อบอกว่าจะไปส่งร้านข้าวแล้วก็จะไปคันไหนต่อก็ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวพ่อมาส่งร้านข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกคันอีกทีว่าให้เองนั่งคันไหนโอเคไหมน้อง
พี่นุ๊กเขาบอกว่ารถเขาว่าง
โอเคได้งั้นก็นั่งกับนุกก็ได้ครับถ้านั่งเอายังไงก็ได้เอาที่เองนั่งสบายใจอยากนั่งคันไหนก็นั่งเลยโอเคปะ
อะไรนะ
โอเคแล้วอย่าไปนู่นเดี๋ยวพี่ดูแลเองโอเคปะบอกพ่อแม่บอกป้าแม่ไม่ต้องห่วงนะ
ก่อนจะตีอ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้ ได้
ฝากแฟชั่นกันด้วยนะ
ไปไปรับของกัน
พี่ตั้มสวัสดีครับ
ขอเจมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
กับ power shot
ไอ้มอส
power shot ต้องใช้เหรอเรื่อง power shot เก็บไว้ใช้กับตีพวกแก๊งไทเดนได้ปะ
ได้ครับ
ได้ปะอันนี้มันยังตีแบบว่าไม่ได้เดือดพี่ว่ายังไม่ใช้
ร้านน่ะให้น้อง แวะไป งัดไหม
ไปก่อนแล้วก็แวะไปงัดไหมเพื่อน
ลูกมันตรง56ครับพี่งานร้าน
งั้นไอ้พวกคนงัดร้านมึงไม่ต้องอุ้มเลยถ้ามึงได้อุ้มอ่ะ
เออคนงานร้าน
รออยู่กับกลุ่มใหญ่กับไอ้จอนไว้
เป๋าวัดเจมเสร็จวัดเจมใครต้องซ่อมเกาะกระเป๋า
สองคนอ่ะ
977ที่977
ขอใช้ให้คุ้มค่านะขอใช้ให้คุ้มค่านะแต่ว่าเหลือเยอะอย่าเพิ่งซ่อม
25
วันนี้คิวงานร้านของใครอ่ะ
977
นี่เดี๋ยวไปต้อมปะ
มีผมมี
นี่เดี๋ยวไปต้อมไหม
พี่หลงของผมพี่
เอาเป๋า
พี่มอสนี่พี่
ใครจะไปซ่อมไปกับนี่
ร้านมีผมมีมอส
กับเบฟ
เดี๋ยว
977
977
977
มึงสองคนไม่ได้ถือประมูลใช่ไหม
ไปเอามา
ผมไม่ได้ถือครับ
งั้นมึงไปงัดกับไอ้มอสไปงัด
โอเคพี่
ตอนอุ้มมึงไม่ต้องอุ้มอยู่กับไอ้จอนไว้อ่ะ
919
เหรอไปงัด
เสร็จวัดเจมนะ
ใครจะซ่อม
ไฟก่อนเดี๋ยวต้องไฟก่อน
ได้ครับ
เอารูพี่ไปได้เอารูไปเลยเอารูไปได้เอาไปเลย
1081ครับ1081
นี่ลาซ่อมนาโนใช่ไหมครับ1081
กดตังค์ให้พร้อมนะครับ
อันนี้บอกก่อนไม่ได้แจกของเพิ่มนะใช้ของเดิมนะใช้ของเดิมนะไม่แจกเพิ่มนะไม่แจกเพิ่มนะ
ใช้ AD แดงเหรอครับพี่เฉิน
จะแจก AD เขียวครับรบกวนวันนี้ช่วยใช้ AD เขียวกันหน่อยเดี๋ยวพี่แจก AD เขียวเพิ่มให้เดี๋ยวแจกทุกคนเลยรอบนึงเดี๋ยวพี่แจกเองเดี๋ยวพี่ยืนแจกเองไวๆใครจะซ่อมวัดเจม146เหรอ
1146
หมายถึงว่าเศษวัดเจมใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคใครเอาอีกนิลากระเป๋าอะไรนะครับที่จะเอาเศษวัดเจมใช่ปะนิลาเอาเศษวัดเจมปะหรือไงวะเอาไปไหนแล้ว
เจ๊ก็ขึ้นชั้น2พี่
โอเค
เลข11
เราใส่สูททำไม
เอาอะไรน้องอันนี้อะไรเอาอะไร
วัดเจมครับใส่วัดเจม
วัดเจม
ไอ้กูไปอยู่ในป่า
เฮ้ยฝากตามเพื่อนหน่อยฝากตามเพื่อนกันหน่อยเป๋าแฟง
1108ครับ
ไม่ขับรถไม่ได้
108เฮ้ยวันนี้เรามีตีนะเว้ยวันนี้เรามีตีรีบเซ็ตของเดี๋ยวมาเอา AD เขียวที่พี่วันนี้จะซ้อมใช้ AD เขียว
ไปใช้ตัวบังอะไรไปบังก็ได้
เฮ้ยพี่เฉินไปเผารถด้วยพี่รถพี่บักอะ
ไม่บักครับไม่บักพี่ล็อกเช็คล็อกมาแล้วไม่บักไม่บักเช็คล็อกแล้วจะบักได้ไงไม่บักไม่บักกูเช็คพี่เช็คแล้วเอาลง
พี่เลี้ยงขับได้ปะ
บักเมื่อกี้เหรอเอาลงนี่
ไม่ได้พี่ฮัลโหลครับพี่นุ๊ก
เพิ่งขับมาไม่ได้ได้ไงวะ
พี่ขี่หาผู้โชว์อยู่
เฮ้ยซ่อมกล่องกันไปหรือเปล่า
ขับไม่ได้ได้ไงวะ
สแกนลายนิ้วมือป่ะอันนี้
เนี่ยก็บดล็อกได้ปกติเอาลองขึ้นดิ
สแกนลายนิ้วมือป่ะ
ไม่เองมันเป็นอะไรนี่มันเป็นกึ่งไฟฟ้านะเองต้องปรับก่อนนะ
จะให้กดนาโนเปล่าไอ้ฉี
กดดิเพื่อนไม่กดไม่ได้ดำต้องกดต้องกดกูต้องกดเพื่อนต้องกดไม่กดกูว่าเราไม่ได้เล่นแน่เพื่อนต้องกดเพื่อน
พี่กายต่อยผมหน่อย
จัดให้
ไอ้ดำกูว่าเป็นแค่แบบว่ากดแต่ไม่ต้องใช้เปลืองเอาปะล่ะเอาไหมแต่ว่ายังไงต้องกดแบบไฟแรกมันตกรถแน่
เออ
อุ้ย
คืออะไรวะ
เรียบ
อะไรวะ
ใครอ่ะไอ้เขียวเหรอเขียวเหรอ
เป่า993ไม่ใช่ไม่เขียว
คนละเขียวครับพี่
อ๋อคนละเขียวเจตนาสุ่มฆ่าผู้เล่นอื่นโดย
มันคือเหตุผลอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋ออารมณ์แบบว่าฆ่ามั่วแบบไม่คุยไง
ฆ่า
มั่วไม่คุย เรียกฆ่ามั่วไม่คุย
เหมือนเดนแมทอะพี่อารมณ์
เช็คตัวให้หน่อยใคร
แล้วมัน
ก็เช็คตัวพี่หน่อย
แต่ไม่ปล้น
ต่อย
อ๋อแต่ไม่ปล้นบ้างอย่างเงี้ยคือ
โอเคครับ
ใช่น่าจะไม่ปล้น
ไม่บักบักใช่ใช่นี่คือแบบว่าเดธแมท อันนี้น่าจะฆ่าแบบไม่คุยด้วยมั้งดูแล้ว น่าจะเดือด
เขียวอีกรอบไม่ได้เหมือน
เขียวมันหนึ่งเพื่อน ขอมันหนึ่ง
พี่เฉินจะแจก AED เขียวเลยไหมครับ
แจก
แล้วผมไป
แม่งสัก30แล้วกันนะ
นาโนสรุปต้องกดไหมครับพี่เฉิน
กดครับต้องกดพี่ไม่อยากให้เขาเล่นกับเขาแบบประมาทอย่างน้อยกดนาโนยังดีแต่ว่าเราซ้อม AED เขียวไง
ได้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่แจกอะไรใช่ไหม
ลูกแจก AED เขียวครับ
แจก AED เขียว
รับที่ใครครับ
ต่อแถวมารับเลย เฮ้ยรบกวนมารับ AED เขียวหน้าตู้หน่อยจะให้ซ้อม AED เขียววันนี้ไม่ต้องใช้เลย AED แดงอ่ะตัดทิ้งไปเลย
ขอเบิกซ่อมก่อนนะ
เบสบอกกระเป๋าเลย
อย่าเพิ่งเอาซ่อมก่อนไอ้ทิศเป่าอะไร เฮ้ยทิศเดี๋ยวโดวะโดวะโดเป๋าโดเป๋า
527 527ครับพี่
อะโดนี่ครับไปเลย
ครับผม
โดไปก่อนเลยแล้วก็รีบกลับมาก็ได้ไประหว่างถึงไอ้นี่กลับมาดีพี่แจกคนละ30นะ ไปเบเนตใช้เล่นเองนะกระเป๋า
1127ครับ
อ๋อ
572 572
572ร้อยเพื่อนต่อเลย
190ครับพี่
เฮ้ยมารับ AED เขียวด้วยหน้าตู้เป๋า
1153พี่
1153อะไรครับ
203ครับ
203
เฮีย
1148ครับ
เดือด
1148
วอตอัพโคตรเดือด
เฮียโคตรเดือดไปเดี๋ยวมันซ้ำ
993ครับพี่
993ครับ
ขอบคุณครับพี่
1132
ไม่พี่เกี่ยวพี่เหรอ
เดือดเหมือนตอน
คืออะไรวะคืออะไรวะ
132ครับ
มึงรู้เหรอ
1105ครับพี่
เออมึงรู้เหรอมันทำอะไร
05ครับ
AD เหรอ
425ครับพี่425
425เรียบร้อยครับต่อเลย
457ครับ457
457พอนะพี่ว่านะพอไม่พอค่อยมาเติมเราตอนหลัง2-3ไฟไปแล้วกันนะ
57
พี่ว่าพี่อยากเล่นไฟเต็มไง577ต่อ
313 2คนนะพี่ดับไฮเลส
โอเคแล้ว
อ๋อมึงรู้เหรอมึงรู้เหรอมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
ต่อคนละ30นะ
126ครับพี่
1126เอแดงวันนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับเก็บไปเลย
เป่า558พี่
558
ครับ
ต่อเลยครับ
เอา AED เขียวครับใครยังไม่ได้ครับ
AED เขียวใครยังไม่ได้มารับที่พี่เฉินหนะครับมาหน่อย
ปล้นไม่ได้ใช่ป่าวะ
ปล้นได้
AED เขียวปล้นได้ครับ AED เขียวปล้นได้ครับ
1047พี่1047ครับ
เป็นอย่างนี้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 พี่ว่าตอนตีอ่ะพก AED แดงไปเผื่อสัก5อันหรือ6อันก็ได้แต่ใช้ AED เขียวเป็นหลักเผื่อโดนเผื่อแค่ถ้าเกิดโดนปล้นไปอ่ะอย่างน้อยก็ยังมี AED ไว้เล่นเผื่อไว้หน่อย แต่อยากให้ใช้ AED เขียวใน fight นะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า fight เราอ่ะมันเป็นยังไงถ้าเวลาเราลด AED ลงอ่ะ มันจะเล่นได้ไหมอย่างเงี้ยลองให้หน่อย
9932ครับพี่
AED ใช่ปะ
ใช่ครับพี่
932นะ อ้าวเรียกกันต่อแล้วครับ something new gate
396ครับพี่เฉิน
396เรียบร้อยครับ
ผมครับ
ผมพก10ผมไม่กุ้ยละผมพก10
อันนี้ใครวะ ไอ้นี่มันใครวะไม่ใช่หมอมชื่ออะไรนะเอานะลืมชื่อเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเองเปลี่ยนหน้าใหม่เหรอ
เดิมผมเดิม
หน้าเดิมพี่เฉิน
เดิมในล็อกดาวน์
ไอ้แท้โอ้ยเฮ้ยทำไมกูจำหน้าไม่ได้ทีไว้แท้
เออผมไม่มีใครจำผมได้เลยพี่มีแต่พี่แวนจำผมได้
ครับโรเมโลครับ
ไอ้รู้ทำอะไรอ่ะ
นี่ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีมันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงอะค่ะ
ยังไงล่ะครับ
ว่าพอดีว่าเราเคยแจ้งในที่ประชุมไปแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีคู่
ไม่ยอมจอดต่อกันไง
ไม่ให้มีคู่ใหญ่ค่ะ
ถ้ามีคู่ฮาร์ฟจะไม่มีคู่ใหญ่อ้าวแล้วยื่นแล้วเซ็ตของกันไปแล้วครับอย่างนี้ทำไงได้บ้างเพราะว่าเขาก็เซ็ตของผมก็เซ็ตของแล้ว
นี่เดี๋ยวน่าจะต้องให้ยกเลิกค่ะมันไม่สามารถตีได้
อ้าว
ตี20กูหาย
ทำไมมันถึงต้องติดกับคู่ฮาร์ฟล่ะผมไม่เข้าใจมันมีผลอะไรกับคู่ฮาร์ฟด้วยเหรอ
มีผลกับตำรวจค่ะ มีผลกับเรื่องตำรวจในการไล่เคสอะค่ะเพราะว่ามันไม่สามารถแยกได้จริงๆระหว่างฮาร์ฟกับ คู่ใหญ่
อ้าวแล้วงี้หมายความว่าก็ตีไม่ได้เหรอครับ
ค่ะมันไม่สามารถตีได้ค่ะ
ฮาร์ฟใครใครตีกันเหรอครับ
ตอนนี้เป็นทางบีซิเลียนกับทาง
ว่าไงคุณ
เช็คผมหน่อยดิ
ตีกันอยู่
ผมไม่รู้
อย่างนี้มันตีกันไม่เยอะมันเช็คไม่ได้เหรอครับคุณเมโลเพราะอย่างมากตีผมกับตีของอานาชีก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับจรันกับไอ้นั่นเลยนะครับ
มันเช็คยาก
ผมตีตมผมโดนใบ
ค่ะตรงส่วนนี้
ห้ามกด
อ๋อไม่เพราะว่ายื่นไปแล้วไงผมเลยไม่รู้ตอนไหนแล้วผมเรียกคนตามคนมาหมดแล้วด้วยเขาก็ตามมาหมดแล้วด้วย
เฮ้ยปูแดงพี่ปูแดงห่อ
ตรงส่วนนี้ต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่ามัน ไม่สามารถให้ตีได้จริง
โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่างั้นอย่างนี้มีคำถามครับถ้าเป็นหลังเที่ยงคืนได้ไหมครับสมมติว่า
ไอ้ต้น
ถ้าเขาจบได้
นะคำเกือบ
คุณผู้ชมครับผมอีกหนึ่งคำถามคือแก๊งผมกดนาโนกันพร้อมหมดแล้วอะ
เดี๋ยวตรงส่วนนั้นเดี๋ยว รบกวนถ่ายรูปแล้วเก็บทิ้งไว้ได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวให้คุณน้าพิจารณาอีกทีนึง
ได้ครับพอดีกดนาโนกันทั้งแก๊งไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันตีไม่ได้อย่างเงี้ย
ให้รบกวนถ่ายรูปติดวันที่
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
วันที่กับเวลาค่ะตั้งแต่ช่วงเวลาที่ยื่นเป็นต้นมา
ได้ครับ
จนถึง ตอนปัจจุบัน
โอเคครับรับทราบ
ค่ะ
ข่าวร้าย
ไม่มีตี
เฮ้ย ของที่ให้ไปอ่ะเก็บไว้ก่อน สรุปแล้วว่าต้องรอดูว่าเขาจะจบเที่ยงคืนไหมถ้าเขาไม่จบเที่ยงคืนเราก็ตีไม่ได้เพราะเขาตีฮับ
อ้าว
หน่อย
อ้าวแล้วพี่จาก AED เขียวไปแล้ว
ได้จากแล้วใครยังไม่ได้มาเอา AED เขียวมาเอาใครยังไม่ได้มาเอาเผื่อหลังเที่ยงคืนเล่นได้มา
คือยังไม่ตี
ยังไม่ได้ครับ
ไม่ตีงั้นต้องให้น้องไปงานร้านก่อน
1097พี่เฉิน
1025 1025พี่
ใจเย็นโยน1097ต่อ
1097
ต่อแถว
ไม่แต่ว่าไป
AED เขียวครับ527ใช่ไหม527ต่อเลย
คุณล้วนดิ
ต่อเลย
977
อ๋อแต่มาถึงหลังเที่ยงคืนอยู่ดี
97ครับต่อเลย
1146พี่
146ครับใครยังไม่ได้ AED เขียวมาหน่อยครับ ทุกคนใครยังไม่ได้ AED เขียวมาหน่อยนะตู้ มีเปล่ามีใครไม่ได้เปล่า
ผมตาม
เอาไปได้หมดแล้วเปล่า เดี๋ยวถ้ามาที่หลังในสัตว์
พี่เฉินครับพี่เอาแทนในแฟนคุยกับพี่หลงอยู่ครับ
โอเคได้
1097
197
ผ่านนะครับจัง
1127เอาแทนทิศครับ
เอาแทนใครนะทิศนะ127
นะผมว่า
เรียบร้อย เบ ใครยังไม่ได้ AED เขียวไหมครับใครจะเอาเพื่อนมารับแทนก็มารับเร็วๆ มีเบาหมดแล้วนะ
พี่เฉินครับมีโกที่ดอกหนึ่งขายได้เลยไหมพี่
ว่าไง รอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเอาแบบว่ารวมมารวบทีเดียววันที่คนมีเยอะเลยเหมือนมาทีเดียวเลย
ได้ครับ
ไม่ได้จ่ายกันได้ทีเดียวเลย
น้องของนะครับพี่เอาพี่ครับของใช่ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งทุกคนรบกวนหนึ่งอย่าง ใครที่กดนาโนแล้วรบกวนกด F8 ถ่ายรูปหน่อยที่เราเพิ่งเรากดกันไปเนี่ยถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าพี่คุยกับเขาไปว่าเพราะเราจะตีเราเลยกด
F12
ใช่ F12 ครับ F12 ไว้เลยเดี๋ยวเอาหลักฐานมารวมกันไว้แล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้เขาครับ เพราะว่าเรากดไปก่อนเขาเพิ่งมาบอกว่ามันตีไม่ได้
กดไปแล้วกดไปแล้ว
ผม
ได้ดอกเท่าไหร่พี่ดอก40,000ป่ะ
ครับไปพาเล่นกันอยู่
ไม่ใครกดไปแล้วอ่ะให้ส่งข้อความหาพี่ไหม
ตีไม่น่าหรอพี่
ไอ้หยน
ต้องรอดูว่า
เอาไหมพี่พี่ได้นับรายชื่อได้
ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวส่งรวมในรวมทีเดียวเดี๋ยวพี่รวมไปให้เขาง่ายกว่าปะ
ส่งรวมทีเดียวไงพี่
ส่งไว้แบบสักที่หนึ่งอะที่แบบว่าเราจะเอาไว้รวมสักที่หนึ่งอะได้ไหมล่ะแล้วก็เอาเดี๋ยวพี่ได้รวบไปส่งทีเดียวว่าพี่มาหาพี่ก็ไม่ได้เพราะพี่ก็ต้องเอารูปอยู่ดี อ๋อคือให้เจ๊ส่งมาหาพี่ได้พี่ save อีกทีเองอีกทีเหรอ save นี้มันวุ่นวายกว่าดิ ไม่เขาเอาหลักฐานด้วยครับเขาหลักฐานด้วยครับ ช่วยกด F12 กันหน่อยใครที่กดนาโนไปแล้ว F12 หน่อยมาเราคืนได้มาเราคืนได้
พี่ขอเบอร์สภามาไหมพี่บอกให้น้องส่งเข้าเบอร์สภาไปเลยทุกคนจบ
เดี๋ยวพี่ลองถามก่อน
เลย
สภาบ้านนะพี่
ไม่รู้ว่าเมโลเขาให้ได้หรือเปล่าเนี่ย
สภาบ้านรับหลักฐาน
เซรีแล้วกันให้เซรีรับหลักฐานให้กัน
สภาบ้านก็ได้ไงพี่สภาบ้าน
เดี๋ยวพี่ได้ให้เซรีรับหลักฐานให้
ไม่เดลีรับ report ไว้ก็ได้พี่ง่ายสุด
ฮัลโหลเซรีนครับเซรีนคือพี่เฉินมีแจ้งเมโลไปอ่ะคือเขาบอกว่าเขาต้องยกเลิกไม่ให้ตีเพราะว่ามันมีฮาร์ปอยู่เขาให้ตีไม่ได้ แล้วปัญหาคือพี่เฉินคุยไปว่าคือพวกพี่เฉินกดนาโนกันไปหมดแล้วเพราะว่าคิดว่าจะใต้ตีมันใกล้เวลาตีแล้วไง ก็เลยคุยกับคุณเมโลไปคุณเมโลบอกว่าให้ save หลักฐานไว้ก็เลยคุยว่าอย่างนี้ส่งให้เซรีนไว้ได้ไหมครับแบบว่าใครถ่ายรูปแล้วให้ส่งข้อความหาเซรีนอย่างนี้ได้ไหม
report ได้พี่
ส่งข้อความอย่างนี้ดีกว่ารวบรวมกันมาได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวส่งให้มากกี้ได้ไหม
รวบรวมกันมาส่งให้มากกี้ได้ครับได้งั้นก็เป็นทุกคนส่งให้มากกี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
แล้วส่งมา
สวย
ใครมีรูปแล้วส่งให้มาร์ค
เมื่อครับ
ไม่เหม่อครับเขาบอกมาส่งให้มาร์กี้ครับเขาบอกมาอย่างงี้ครับ
พี่เฉินเอาของนะพี่
โอ้ยระวังหล่นลูกเห็นไหมลูกตาป๊าป๊าหล่นแล้วได้ครับก๊อต นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ต้องรอฮาร์ปจบเหรอแล้วฮาร์ปจบตอนไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงก็ใช่ไงก็ถ้าเที่ยงคืนก็ยังไม่ได้
ประเด็นคือไม่เห็นมีใครเข้าตู้เลยนะ
ใช่เขาไม่จบก็เลยไม่ได้ กระเป๋าพี่เฉินเป็นนะไอ้ไม่ใช่กระก๊อต1067 1067ครับ โอเค30ครับ
ไอโดแล้วมึงสั่งไม่มึงสั่ง
100 200ครับ
ไอคิวหน่อยดิ
300
โอเค300ครับเคลียร์เงินก๊อต
7,500กับ2,000
ยอด AD 225,000
ไอ้ยี่นี่อยากจะหล่อไงอยากจะเท่
แล้วก็300คูณ
ใช่ถูก
332,000ถูกไหม
ใช่ครับพี่
โอเคบวกกับ600,000เป็น932,000ถูกต้องนะ
994พี่ครับพี่94พี่ มัน825,000หรือเปล่าพี่
ไม่ถูกเหรออย่าเพิ่งนะ7,500คูณ30ถูกไหม
ใช่
อ๋อเออใช่ถูกแล้วเกินไปสามโทษที1067ครับ1067รวยไปไหนรวยไปไหน ครับก๊อต thank you ไอ้ก๊อตถ้าว่างเนี่ยมาช่วยครับ AD หน่อยแป๊บเดียว ไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้ว ไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้วใช้5คน ใครว่างพี่ขออีกสัก4คนช่วยครับ AD หน่อย
977
ได้ครับเดี๋ยวมาดูพี่กดตังค์ให้แล้วด้วยร้อน
994พี่เนี่ย5คนพี่5คนแล้วก็เนี่ย5คนเนี่ยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวคิดมาให้เดี๋ยวคิดมาให้กระเป๋า
994
994เราเลยเอาเงินไปด้วย อันนี้994ครับต่อไป
977
977
1148
นี่เงินเราหนึ่งครับเรา1148นะหนึ่ง
อะไรครับเนี่ยคืออะไรนะ
ครับ AD ครับพี่
ครับ AD เขียวเพื่อนมันไม่พอเพื่อนไม่พอ กระเป๋าอะไรครับขอกระเป๋าอีก
1127ครับ
1127
ขอพี่ดำพี่หน่อยพี่
จอ AD ธรรมดามีเยอะวะน้ำหนักเต็มว่ะเบ
500
เขาบอกว่าต้องรอชื่อตีครับ
อ๋อมี500อันเหรอต้องถอยระเบิดลงวะ
สรุปวันนี้มีตีไหมเนี่ย
ยังไม่มาพี่อ่ะ
พี่เฉิน
แล้วก็เงิน
ผมว่าไม่มีพี่ไม่จบหรอก
กูว่ามันจะจบหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนกูไม่รู้ตรงนี้แหละ
ไม่จบหรอก
ช่วงนี้
กระเป๋า ไม่ต้องพอแล้วพอแล้ว
ถ่ายรูปส่งให้มาร์กอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลงในอยู่ในที่สารเราอะ
มาร์คพี่ส่งให้มานะ
ค่ะพี่เฉิน
ฮัลโหลครับเซรีนว่าไงครับ
ไม่ไปรวมให้น้องเลยในห้องนั้นมันจะได้รับถูก
อันนี้พี่เฉินคือถ้าสมมติเขาตีจบพี่เฉินก็คือจะยื่นถูกไหมคะ
ใช่ก็คือเอาง่ายคือพร้อมเล่นอ่ะเป็นคุยกับไอ้คุยกับสภาบ้านฝั่งอาราชีได้เลยไหมครับว่าแบบว่าคือถ้าเขาตีกันจบแล้วหรือเขาจะจบแล้วเงี้ยเราก็ต่อเลยอย่างเงี้ยได้ไหมอะ
ก็เงินที่ยื่นนะคะตอนนี้อยู่กับหนูนะเงินที่ยื่นไปคือส่วนกลางเขาเอาคืนมาให้หนูแล้วก็ โทษด้วยส่วนของอะค่ะเดี๋ยวแคปหลักฐานส่งให้หนูก็เดี๋ยวจะประเมินอีกทีเรื่อง
พี่เฉิน black market
ได้ครับได้ครับได้ครับไปเล่น black market เล่น black market ถ้าไม่ทำมันกดนาโนไปแล้วด้วย
จัดกลุ่ม black market
ครับ
สภาบ้านเขาค่ะ
โอเคได้เลยฝากด้วยครับขอบคุณครับเซรีน
ฝากเลยครับพี่
black market ต้อง
เฮ้ยใครมีรูปหลักฐานกดนาโนแล้วอย่าลืมส่งให้มาร์คตอนนี้
พี่ก๊อตไอ้จิ๊บ
ไอจอนกลุ่ม black market เราไป
นิตยสารเลยพี่
นิตยสารเหรอ
ห้องให้แล้วพี่
นิตยสารใช่ไหม
เปล่าอะไรพี่
ไม่แต่ว่าคนที่ปั่นนาโนแล้วไปเล่น
กระเป๋า1067
เกาะนาโนเล่น
1067น้องชาย
เอาไงสรุปยังไงคือหลังรีเที่ยงคืนถูกไหม
มันต้องรอเขาจบอย่างเดียวเลยดำถ้าเขาไม่จบหลังเที่ยงคืนก็ตีไม่ได้อีก
เข้าตู้เป็นคนเดียว
เหี้ยเอ้ย
กี่เพี้ยเลยนะ1067ใครทักครับเสร็จแล้ว
ถอดสูตรครับงานนี้
แล้วเก็บผ้าดีๆเก็บผ้าดีๆให้ป้าก่อน
พี่อยากกระเป๋าอะไรครับ
เราเล่น black market นะที่เดิมนะ
1067
ใครอีกคนหนึ่งวะ กายไป
ไปทำแบบนี้นะคะ
พี่เฉินปัดอะไรพี่
1067ครับ
ท้ายกว่าพี่
จัดที่ black market หน่อยดิเราจะแบ่งลูกกันพี่
เอาเฮียน้ำหนักเต็มแป๊บนึงน้ำหนักเต็ม
1027
งั้นผมเอาเอเขียวไปใส่ไป market เลยนะ
เก็บได้เลย
เขียวเอาไปเล่นเลย
เก็บไปเลยครับเก็บไปเลย
ใครอยากวินก็ตีกูไว้ black market
เก็บเลย โอเคนั่งนี่
ไอโจไปไหนวะไอโจอ่ะ
สบายเอานี่นั่งนี่ อะไรนั่งนี่ป๊าป๊าทำงานอยู่ ก็นี่ไงป๊าให้นั่งดูนี่ไงก็นั่งนี่ไง นี่ไงป๊าก็เดินมาให้อะไรนี่ไง เอาอะไร อะไร อะไรวะยับมีคนดูไม่เข้าใจ อ่ะเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟังอ่ะเข้าใจยากเกิน เอางี้คือคนดูฟังนะ เหตุผลที่วันนี้เรายื่นแล้วตีไม่ได้เพราะว่า มันมีอีกคู่ตีฮะใบพัดครับ มันมีอีกคู่ตีฮะใบพัดเอเธอร์นั่งดีๆครับได้ไหมไม่ให้ป๊าป๊าก็หลังป๊าไม่ไอ้นี่คุยกับหนูดีๆแล้วนะคะถ้าหนูฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะเข้าใจไหมลูก นั่งตรงนี้ดีๆสิลูกป๊าป๊าเจ็บแผลเห็นไหม นี่ไงป๊าป๊ามีแผลหนูไม่เห็นเหรอลูกเลือดไหลนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมล่ะ ป๊าป๊าเจ็บลูกนั่งดีๆสิลูก งั้นหนูไปเล่นกับพี่ติวไป ไปครับไป เดี๋ยวเจ็บนะทำดีๆ เอาฟังโทษที คือที่เหตุผลที่ตีไม่ได้คือเรายื่นไปแล้วแต่ตีไม่ได้เพราะว่าติด hard bypass ติด hard bypass คือมีคนยื่น hard bypass กันอยู่แล้ว hard bypass เนี่ยครับมันจะถูก fix จำนวนตำรวจ ฉะนั้นเมื่อมีคนที่ตีเกิดคนตี hard bypass อยู่คนที่ตี40เต็มมันจะตีไม่ได้เพราะว่าตำรวจเขาไม่เข้าใจเขางงเขาจัดการไม่ถูกว่าเขาอันไหนคือ half อันไหนคืออะไรอันไหนคือ40เต็ม ตำรวจเขาแบ่งการจัดการไม่ถูก นี่เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าวันที่มี half ตี half ยื่นก่อน40อดเล่นถ้าวันที่40ยื่นก่อน half ก็อาจจะเล่นได้มั้งอันนี้ไม่ชัวร์ แต่ตอนหน้าต้องรับสภาพแค่นั้นเองอ่ะเข้าใจปะจบนะ
ว่างเนี่ยโซ พี่เฉินพี่ไอ้น้องมันขาดหนึ่งเว้ย
โอเคครับมา
โซกูไปโซกูไปโซ
ไอ้ตูมายืนยังตูมายืนยัง ตูเอาคนมายืนคนนึงโต
แป๊บนึงพี่เพิ่งครบ
โอ้ยเราอยู่บ้านฝั่งนี้ด้วยอ่ะ ตัวตึงทั้งเลยว่ะ เชี่ยนักฆ่าทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฝั่งพูนอ่ะ
โอ้ยแบบจัดพูนทุกไฟอ่ะ
พี่ดูนะพี่ชาย
รวมถึงจัดกูไปด้วยอ่ะอันนี้เจ็บใจตรงนี้แหละยังแค้นอยู่เลยอ่ะ ตรงนี้ยังแค้นอยู่เลยไฟนั้นยังแค้นอยู่เลยอ่ะ
เอาพี่
อ้วกแบบว่าอ้วกหนักเลยอ่ะ
ไหนบอกให้อภัยแล้ว
หยอกหยอก
ว่าไงโยโกฮาม่า
ไม่ได้นะ
อยู่บ้านน้องมาเลย
เดี๋ยวมีนัดล้างตาที่ meeting แค่นั้นแหละ
เออมาเลยมาเลย
จริงนะพี่ชายต้องล้างนะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับน้อง
ครับ
ระดับ
เริ่มทำใจได้แล้วเริ่มทำใจได้แล้ว มาดิมาเลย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 
เออเดี๋ยวมาขับรถมาแต่ไม่ต้องรีบไปก็ได้ไปมาเก็ต10 นาที
เอ้ที่นี้มีใครบ้างวะ
ยืนเมาอยู่เนี่ยไอเรื่องคอพี่ตกแล้วมาน้อง
สรุปยังไง
โดนโคเคนมาเมื่อกี้
ผมไอจอนวินแล้วก็ไอแฟงไอเลส
โดนโคเคนไปได้แต่ถ้ามีโดนกัญชาไปด้วยแจมด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้ย้อย
เยิ้มเลย
ฟังเออฟังเยิ้มเยิ้มย้อย
เยิ้มเลย
พี่แซมวันนั้น
เออคนดูเหมือนคนดูไม่อ่าน
เอาเยอะเอาเยอะ
จริงต่อให้มีปักหมุดผมว่าคนดูก็ไม่อ่านพี่ผมไหมล่ะ
ใช่เหรอ
อันนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่เหมือนมึงกวนตีนกันแหละ อันนี้เรื่องจริงนะแต่ไม่ได้ว่านะแต่ไม่ได้ว่านะแต่แบบว่าเหมือนมึงแกล้งอ่ะเหมือนมึงแกล้งกวนตีนอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แต่จริงๆคือมันไม่ได้กวนตีนนะเว้ยคือมันไม่รู้มันไม่อ่านจริง อันนี้คือแบบว่าจากที่ผมแบบว่ารู้จักแชทผมดีนะ มันจะเป็นอย่างนี้
แป๊บ
คือมันไม่ได้กวนตีนนะคือมันไม่ได้แกล้งวะนะแต่คือแบบว่าแบบขี้เกียจอ่านอ่ะก็อ่านให้หน่อยไม่ได้เงี้ยอะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ถามเฮียอะไรวนเป็นสิบสิบรอบคำถามเดิมปวดหัวชิบหาย ตอนพูดก็ไม่ฟังอีก มาดูดิดูในบบไหมล่ะ
นี่คือเราเลือกลูกเหรอ
ไอ้เพจไอ้เดี๋ยว
นี่เอาเหมือนไปยังแซม
เฮ้ยเฮียตี้เราลูกไหนเนี่ย
ไม้ว่า ไม้ว่า
ตี้เราลูกไหน
บ้าก่อนดิ
ผมไปไม้ไปไม้ไปไม้
เลยไปเลยไปพี่
ไม่คุยก่อนตี้เราลูกไหน
ลูกไม้ครับพี่ดำลูกไม้
ลูกไม้ลูกไม้คือลูกไหนวะไอ้เหี้ย
ล่างสุดอะโด สภา
เมืองบอสุดมีคนไปยัง
เอาดีๆจะไปถูก
พูดตั้งนานปิดใหม่
โอ้ยเหี้ยเร็ว
แป๊บนึงพี่
ลูกไหน
ไล่เก็บเห็ดมันมี2ลูกพี่แป๊บนึง
มันคือลูกอันนี้ปะหลังบ้านหลังบ้านการเสร็จเก่าวะ
สวยกูว่าแล้ว
เฮ้ย